เขาน่ารักมากทุกคน <laughs> มาอีกแล้วบุ๋ม น้องน่ารักมากแล้วคือแบบ เหมือนสัมภาษณ์เลยอะตอบทุกคำถามที่ เอฟ ซี ถามเลยอะแบบว่า เรื่องฟงเรื่องแฟนมีแฟนเขาถามมีคนถามว่าแฟนไปไหนคือแบบปั่นเนี่ย ไปถามเขารู้อยู่ว่าเขาไม่มีเขามีแต่ buddy อะ อืมไปถามเขาอยากปั่นเนี่ยเขาก็บอกมีแฟนก็ดีสิ นุกปายอะเขาไม่มีแฟนหรอกเขามีแฟนไม่ได้เขามีแต่ buddy เท่านั้นจ้าเขามีกันไม่ได้หรอกเพราะคนแบบ อืม แบบคุณมึงนั่นแหละ อืมเขาน่ารักเขามีกันไม่ได้หรอกคือแล้วใดๆแล้วน้องจะมีงาน มีจะได้เป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยเด้อพูดเป็นเล่นไป อืมพวกเราต้องรอดูเอ่อ พี เอฟ ซี ก็ถามว่าเออต้องรับงานเยอะๆนะคิดถึง น้องก็บอกมีก็รับแหละมีพี่เบสมีคนหาให้มีเพื่อนหาให้พี่เบสเขาเป็นผู้จัดการเนาะ เขาน่ารักอะทุกคนน้องน่ารักมากแต่โมตมีตอบทุกคำถามเลยจ้า ชอบตรงที่เออ ไอคนถามมีแฟนก็ชอบเขานะ คือเขามีไม่ได้นุกปายเขามีแฟนไม่ได้หรอกอืมมีไม่ได้เดี๋ยวทัวร์ลง แม้นุกปายมีแฟนก็ยังจะโดนทัวร์ลง คิดดูเขาน่ารักอะ
มันสามารถจับต้องได้ตามที่ปายเคยบอกทุกคนนะ อุ้ย ส่งปลาวานให้ว้าวเงี้ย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  เงี้ยเงี้ย ตกไหมตกไหม thank you follow thank you follow thank you follow เครื่องประดับมีมีกำไรแอบ กำไรแบบ cnp รอดูรอดูครับ น้องหมี ขายถูกแต่ขายได้เยอะอืม ถ้าขายถูกได้คุณภาพของมันต้องดีด้วยครับ เพราะว่าทีแรกอะเรื่องกระเป๋าอะถ้าทำกับป๊ามันจะปีอีกเหรียญราคาหนึ่งถ้าทำกับเติงมันจะรอนานเพราะว่าเติงไปสั่งจากจีน มันมีตัวเลือกมากมายในหัวตอนนี้ บางครั้งนั่งอยู่เฉยๆก็คิดคิดคิดงานไป นี้ไปดูอะไรที่ผลิตแว่นเหรอ อืมดูก่อนนะ แฟนไปไหนถ้ามีแฟนก็คงจะดีสิ เสื้อผ้าเนื้อดีมาก รอแก้วกับสร้อยเดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน ออกไปเดี๋ยวนี้ไล่ใครออกไป ก็เธอหัวเราะอะไรแฟนปายชื่อคังจียุนคุณคังจียุนมีแฟนแล้ว เธอเธอที่บอกว่าเธอเป็นแฟนเราแสดงว่าเธอมีแฟนแล้ว โอ้ เจ็ดสีคอนเสิร์ตอำเภออะไรอำเภอเมืองครับในบิ๊กซี บิ๊กซีศรีสะเกษนะวันที่ยี่สิบแปดใครว่างก็ไปเจอกันได้ครับเป็นบ้านเกิดของปายเองด้วยที่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเยือนในฐานะศิลปินหนึ่งท่านแล้วก็ได้ไปในนามของเจ็ดสีคอนเสิร์ตด้วยครับ แฟนห้าพันกว่าคนนี่แหละ เธอเป็นแฟนเหรอห้าพันกว่าคนนะ บนยังบนในนั้น ของน้องอายน้องอายแกมมี่ครับน้องอายจ้าจริงจ้าน้องอายจริงจัง จริงจักจักจักจริงๆน่าจะเล่นเป็นพระเอกที่หล่อที่สุดใน เอ็ม วี ของน้องเขาครับ แล้วก็มี รายการบริษัทฮาด้วยนะวันที่สี่พฤศจิกายน รอดูว่ามันจะฮาหรือมันจะแป๊กหรือเป็นเล่นมุกอะไร ไปบรรทัดทองของกินเยอะมากของกินเยอะแต่ต้องขอต่อคิวยาว เราก็เลยอาศัยเข้าร้านที่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แล้วก็ เสร็จถ่ายงานเสร็จผมน่าจะกลับขอนแก่นแล้ว ยังไม่เข้าขอนแก่นมาตั้งหลายวันแล้วแล้วก็จะเอารถไป ให้พระอาจารย์ที่ ที่เจิมเจิมคุณยักษ์อะเจิมพารวยด้วย เธอไปจุ่มจิ้มจุ่มเก้าเก้าจิ้มจุ่มอะไรก็ไม่รู้จิ้มจุ่มบรรทัดทองอะเธออร่อยนะ รับงานเยอะๆนะอยากสิก็มี มีมีพี่เขาฝากให้ด้วยแล้วก็มีพี่เบสหาให้ด้วย ก็จะพยายามทำทุกๆโอกาสให้มันเต็มที่อะครับ ทำไมไม่กิน เจ โอ อ๋อ มันรอคิวนานอะ